ผู้หมวดสะดุ้ง งูเหลือมเลื้อยขึ้นห้องนอนชั้น 2 บุกรังนกพิราบ โชคดีแมวขู่ช่วยชีวิต ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิง เทศบาลเมืองชัยนาท เข้าตรวจสอบเหตุงูเหลือมเข้าบ้านเลขที่ 95/2 อำเภอเมืองชัยนาท พบงูเหลือมนอนขดอยู่บนเสาไฟติดกับบ้าน2ชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน สูงประมาณ 10 เมตร เจ้าหน้าที่ใช้ไม้สอยมะม่วง ค่อยๆเขี่ยงูตัวดังกล่าวออก งูตัวนี้ก็พยายามเลื้อยหลบหนีไปที่หน้าต่าง เจ้าหน้าที่จึงใช้ไม้เขี่ยที่ลำตัวเพื่อให้ร่วงลงมาแล้วเข้าตะครุบทันที วัดความยาวได้ 3 เมตร นำใส่กระสอบเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป